สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คืนดีพลิกจากด่ากลายเป็นกราบผู้มีพระคุณ ลีน่าจังเผย คืนดีมดดำคชาภาแล้ว หลังโทรมาขอโทษ บอกนอนไม่หลับ เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อน เมื่อลีน่าจังพูดในรายการแฉ อ้างว่าในคุกมี VIP สามารถใช้มือถือข้างในได้ ร้อนจนถึงอธิบดีกรมราชทัณฑ์เตรียมดำเนินคดีรายการ ซึ่งมดดำกล่าวขออภัย และบอกว่าจะไม่มีการนำเสนอตัวเขาอีกแล้วทำให้ลีน่าจังไลฟ์เดือดปล่อยโฮ ด่ามดดำว่าเอาไปฆ่า ทั้งเป็นประจานกลางรายการ ทั้งที่เป็นฝ่ายขอให้ไปออกเอง ล่าสุด 5 กันยายน ลีน่าจังไลฟ์ในเพจ โดยตั้งชื่อคลิปว่าลีน่าจังกราบขอบคุณมดดำ พร้อมกล่าวในไลฟ์ว่า เมื่อกี้มดดำโทรมาบอกว่าขอโทษแม่ที่บอกว่าจะไม่นำเสนอ ไม่ได้พูดว่าจะไม่มีการนำเสนอข่าวลีน่าจัง แต่หมายถึงไม่นำเสนอในช่องรายการของเขา ก็ขอบคุณมดดำมากๆที่ยังรักและเมตตาแม่ เขาโทรมาเราก็ดีใจ เราก็ชื่นใจ ขอบคุณมากๆค่ะ เขาบอกเขาขอโทษ เขานอนไม่หลับ ที่พูดว่าจะไม่นำเสนอนั้นแค่ช่วงนี้เอง ต่อไปอาจจะนำเสนอก็ได้ แต่ไม่ใช่ทางช่องทีวี อาจเป็นช่องทางออนไลน์ เขาโทรมาว่าอย่างนี้ เราก็ต้องกราบขอบคุณเขา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ